สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกเป็นวันอาทิตย์นะคะใส่เสื้อสีแดงสดใสนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจอยากได้เสื้อยืดรุ่นนี้ก็ยังมีนะคะ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบยังจัดโปรอยู่นะคะเพราะราคาเต็มของเขาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ จัดโปรเหมือนเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดอยากได้ก็ทักมามีหลายเบอร์หรือดูคลิปย้อนหลังลงไปนะคะ เสื้อยืดมีค่ะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยท่านใดอยากได้สินค้าสวยๆงามๆของวรดาผ้าคามจังหวัดสกลนครนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาดู YouTube ข้อสำคัญดู อี พี นะคะ อี พี ของเราก็ สองพัน กว่าแล้วก็ดู number นะคะ แบบนี้เขาเรียกว่า number นะคะ แบบนี้เรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ number นะคะ มี number มี อี พี นะคะ ขอให้ท่านดู บางคนแม่ๆท่านไม่มีไลน์ก็บอก อี พี และเบอร์มาท่านจะได้สินค้าถูกต้องเป๊ะเลยนะคะ ข้อสำคัญของเราเหมือนเดิมสินค้าโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ เราไม่ได้ทำเก็บปลายทางนะคะ และช่วงนี้วรดาก็มีนโยบายนะคะ มีแผนนะคะ ที่จะย้ายร้านขึ้นไปอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ตอนนี้ยังรอนะคะ รอลูกอ่ารอคนมาเซ้งร้านอยู่นะคะ ถ้าเราไปอยู่ร้านก็โอเคจะดีขึ้นอย่างหนึ่งคือเราจะสามารถพูดคุยกันได้ทั้งวันนะคะ เพราะตลาดนี้เปิดหกโมงปิดเที่ยงนะคะ เดี๋ยวถ้าวรดาเรียบร้อยแล้วจะแจ้งที่อยู่ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ สินค้าเราคงมีเหมือนเดิมนะคะเวลาจะขึ้นไปอยู่ร้านแล้วก็เปิดร้านซูเปอร์มาร์เก็ตควบคู่กันไปด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เราก็รอนะคะ รอคนมาเซ้งร้านเพราะเราคนเดียวเราไม่สามารถทำควบคู่กันได้นะคะ ก็ต้องรอไปเป็นอย่างเป็นอย่างนะคะ ลูกเต้าเขาก็ทำงานไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้วรดาจะมายกผ้าพันคอและผ้าคลุมไหล่สวยมาใหม่พิเศษเลยนะคะ มาเมื่อวานนี้เมื่อวานวรดาก็ลงไปนะผ้าคลุมไหล่ใหญ่ เอ เอ พรีเมียมนะคะ ยกให้ท่านราคาเดิมผืนละห้าร้อยแปดสิบแต่คลิปนี้จะเป็น ผ้าคามเหมือนกันนะคะ แต่คนละรุ่นผืนละห้าร้อยและสองร้อยยี่สิบเป็นพันคอนะคะ พันคอจริงๆผืนหนึ่งนะคะผืนหนึ่งสองร้อยเก้าสิบแต่เรามาจัดโปรให้ท่านอยู่ช่วงนี้นะคะ ให้ราคาของท่านพิเศษคือสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ พันคอเครือคามนะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจทักมาอันนี้ครึ่งเดียวนะคะ อันนี้เป็นพันคอนะคะ เครือคามนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะคะเพิ่งมาเมื่อวานนี้นะคะ เราจะจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ราคาพิเศษนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ หากท่านใดอยากได้กล่องควบคู่กันไปก็สั่งกล่องเพิ่มได้กล่องละยี่สิบบาทนะคะ เขาก็เป็นแบบนี้นะคะ กล่องของเขานะคะ กล่องละยี่สิบบาทนะคะ สั่งเพิ่มได้ค่ะ ถ้าไม่เอากล่องวรดาก็ห่อห่อด้วยโลโก้ผ้าคามให้ท่านอยู่แล้วนะคะ ลายสายฝนสวยนะคะ มีอยู่สองผืนนะคะ ลายสายฝนมีสองผืนนะคะ มาอีกลายนี้ก็สวยเนื้อหนาเนื้อแน่นสีตะกอนเครือคามเหมือนกันนะคะเราก็แบ่งปันท่านเหมือนเดิมนะคะพิเศษสุดๆนะคะเพียงสองร้อยยี่สิบราคาเต็มสองร้อยเก้าสิบเก้าที่อื่นขายสองร้อยเก้าสิบเก้าหรือสามร้อยห้าสิบนะคะแต่วรดาพิเศษให้เลยนะคะราคาเป็นกันเองนะคะ สองร้อยยี่สิบ number สองลายนี้ก็มีสองผืนนะคะหากท่านใดอยากไปฝากไปต้อนเป็นของชำร่วยได้เลยนะคะคุณแม่แม่ฝากลูกหลานก็ได้ลูกหลานฝากคุณแม่แม่ยิ่งดีนะคะขอให้ท่านรับ บางทีท่านสั่งกับเราท่านไม่ต้องส่งไปหาบ้านท่านส่งไปให้บ้านที่ท่าน จะให้เลยนะคะวรดาก็จะเขียนจดหมายน้อยให้นะคะให้ท่านบอกข้อความมานะคะเราก็จัดการเคลียร์ให้ท่านทุกอย่างนะคะอันนี้มีสองผืนนะคะลายนี้สองร้อยยี่สิบบาทจัดโปรแล้วนะคะ นี่ค่ะมีสองผืนนะคะมีสองผืนนะคะ มาอีกนะคะลายนี้ใกล้เคียงกันแต่คนละลายนะคะขอให้ท่านดูดีๆดูให้ชัดๆเลยนะคะผ้าของเราลายของเราแตกต่างกันมากนะคะอันนี้ครึ่งเดียวนะคะสวยค่ะเป็นผ้าคามแท้แน่นอนของสกลนครทอมือ handmade นะคะสินค้าเราทุกอย่างทอมือ handmade ทั้งหมดเลยนะคะในที่ผ้าพิมพ์ลายแล้วก็บอกท่านเลยนะคะว่าผ้าพิมพ์ลายแต่อันนี้เป็นผ้าทอมือแท้แน่นอนของสกลนครนะคะสองร้อยยี่สิบบาทท่านใดสนใจรีบรับรีบทักมาเลยสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านท่านรอรับได้เลยนะคะ โอเค ลายนี้ก็มีสองผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสองผืนนะคะสองผืนนะคะ มาอีกนะคะตัวนี้เป็น number สี่นะคะ number สี่นี่ก็มีสองผืนแต่มีสีเข้มกับสีจืดนะคะขอให้ท่านดูสวยค่ะ คามแท้สกลนครแน่นอนอันนี้ครึ่งเดียวนะคะที่เรายกขึ้นมาในครึ่งเดียวนะคะสวยงามมากนะคะขอให้ท่านดูเลยครึ่งคิงออกมาอย่างนี้ยาวมากนะคะนี่ค่ะสวยค่ะสวยงามมากนะคะวรดาก็ยังแบ่งปันท่านเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะคะมีอยู่สองเบอร์ค่ะมีอยู่สองผืนนะคะ number สี่มีสองผืนอันนี้เรียกว่าสีเข้มนะคะขอให้ท่านดูชัดเจนนะคะผืนที่หนึ่งนะคะ number สี่ผืนที่หนึ่งคือผืนนี้นะคะ อันนี้คือพื้นที่สองนะคะ พื้นที่สองนะคะขอท่านดูดีๆนะคะเชิงลายแตกต่างกันนิดนึงนะคะพื้นที่สอง number สี่นะคะพื้นที่สอง number สี่นะคะขอให้ท่านรับพื้นที่หนึ่งพื้นที่สองก็ราคาเดียวกันนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วมาอีก number ห้านะคะตัวนี้ก็มีสองผืนลายเดียวกันนะคะสวยอันนี้เป็นลายสายฝนนะคะเนื้อดีเนื้อหนาเนื้อแน่นดูดีๆดูใกล้ๆงามมากนะคะ แบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะสินค้าของเราโอเคสองร้อยยี่สิบบาทนะคะจากราคาลดมาแล้วนะคะพิเศษเลยสองร้อยยี่สิบมีอยู่สองผืนนะคะขอให้ท่านดูขอให้ท่านทักได้นะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะถูกต้องทุกผืนตรงเป๊ะๆนะคะ อันนี้ผืนที่สองนะคะอันนี้ผืนที่สองนะคะ มาอีกนะคะในชุดนี้เราจะมีอยู่ทั้งหมดห้า number นะคะเป็นผ้าพันคอนะคะพันคอนะคะสีตะกอต่อมาตอนนี้เราจะมายกเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะผ้าคลุมไหล่แต่รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นผ้าเครือได้นะคะตัวนี้เครือได้สวยได้ครึ่งหนึ่งคามครึ่งหนึ่งนะคะแต่สวย เนื้อแน่นนะคะตัวนี้เรียกว่าเนื้อแน่นนะคะเราก็แบ่งปันท่านนะคะจากราคาผืนนี้เจ็ดร้อยแล้วให้ท่านแค่ห้าร้อยบาท number หกนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะอันนี้เป็นเครือได้เนื้อแน่นนะคะเครือได้เนื้อแน่นเรียบนะคะบางท่านก็ชอบเครือได้นะคะใส่ดีใส่สบายนะคะเครือได้ก็เนื้อดีเหมือนกันนะคะเป็นคามแท้สกลนครเลยนะคะ เครือได้ย้อมคามแท้สกลนครเลยนะคะ นี่ค่ะ มีลายละผืนเท่านั้นนะคะมีลายละผืนเท่านั้นนะคะ แล้วมาอีกลายนี้ลายเสียบนะคะสวยวรดาเคยตัดเสื้อคลุมตัดอะไรมาขายสวยงามมากนี่ค่ะลายเสียบงามค่ะงามจริงๆแล้วให้ท่านแค่ห้าร้อยบาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะผืนละห้าร้อยบาทเท่านั้นทั้งใหญ่ทั้งยาวยาวสองเมตรกว่าอยู่แล้วนะคะเราก็แบ่งปันให้ท่านสุดๆเหมือนกันนะคะพิเศษเลยนะคะพิเศษไปเลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะ สวยกว้างใหญ่นะคะขอให้ท่านดูดูเชิงดูลายงามมากนะคะเราก็ยังแบ่งปันท่านพิเศษแค่ผืนละห้าร้อยบาทนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะผืนที่สาม number แปดนะคะ ลายสวยค่ะท่านดูนะคะแต่ละลายงามผ่องมากนะคะเราก็แบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะให้ท่านเลยห้าร้อยบาทขายพิเศษราคากันเองราคาเต็มตัวนี้เจ็ดเก้าเก้านะคะเราให้ท่านแค่ห้าร้อยบาทนะคะสินค้าของเราถูกต้องตามผืนที่ท่านเอาแน่นอนเมื่อท่านซื้อผืนไหนเราขายผืนนั้นให้ท่านเราไม่มีการเปลี่ยนสินค้าแน่นอนตรงหน้าปกเราซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเสมอนะคะ นี่ค่ะงามมากเนื้อหนาเนื้อแน่นเลยนะคะผืนนี้เนื้อหนาเดี๋ยวช่างมาวรดาก็ถ้าไม่ยังไม่มีท่านท่านใดรับวรดาอาจจะเอาไปตัดเสื้อมาสวยค่ะ มาอีกแล้วนะคะตัวนี้สายฝนนะคะ สายฝนเพิ่งมานะคะอันนี้เป็นเครือคามนะคะผ้านิ่มนะคะจริงๆสายฝนเครือคามตัวนี้ต้องขายพื้นเจ็ดเก้าเก้าแต่วรดาก็มาแบ่งปันท่านพื้นละห้าร้อยบาทนะคะท่านใดสนใจทักเลยนะคะแบ่งปันท่านสุดๆผืนละห้าร้อยบาทผืนละห้าร้อยบาทเท่านั้นแบ่งปันท่านเต็มที่เลยนะคะสินค้าทุกอย่างเราตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นนะคะสายฝนนี่เรามีอยู่สองผืนนะคะ สองผืนนะคะเครือคามนะคะตัวนี้ เครือคามเห็นไหมคะสวยค่ะแต่ละผืนสวยงามการันตีได้เลยสินค้าของเราคัดเกรดมาเรียบร้อยสินค้าของเราคัดมาทุกผืนเลยนะคะ มาอีกนะคะ อันนี้ก็เครือคามเหมือนกันนะคะ ลายสก๊อตนะคะ ยังมีอยู่ผืนเดียว มารอบที่แล้วหมดทุกผืนนะคะ แต่วันนี้เราก็มาแบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะผืนละห้าร้อยบาทเช่นกันนะคะ จากเจ็ดเก้าเก้าเราแบ่งปันให้ท่านนะคะ number สิบนะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ แบ่งปันกันสุดๆเลยสินค้าเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน เราพร้อมแบ่งปันให้ท่านเต็มที่สุดๆไปเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนถูกต้องนะคะ สินค้าของเรา มีการโกหกนะคะ สินค้าของเราแน่นอนนะคะ ตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องคลิปนี้จะเป็นผ้าพันคอและผ้าคลุมไหล่ค่ะเข้ากันไปนะคะ หากท่านอยากได้สีคราม อยากได้สีครามเข้ม สีครามน้ำทะเลมีครบนะคะ ทั้งผ้าพันคอและคลุมไหล่นะคะเอาให้ท่านดู อี พี นะดีๆนะคะ ขอ อี พี สองพัน กว่าแล้วและ number นะคะ หากท่านอยากได้ผืนไหนทักทายมาหาวรดาผ้าครามนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวถ้าถึงเวลาที่วรดาเปลี่ยนแปลงร้านย้ายไปที่บ้านนะคะ จะไปสร้างโมเดิร์นแล้วก็อยู่ที่บ้านนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมเหมือนเดิมนะคะ วรดาก็จะมีสินค้างามๆให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาพูดคุยกันให้ชัดเจนนะคะ เวลาเราคุยไลน์แล้วขอเราส่งไปขอให้ท่านตอบด้วยนะคะ ไม่ใช่นิ่งนะคะ ตอบด้วยนะคะ นั้นเราก็ไม่รู้นะคะว่าท่านจะรับหรือไม่รับนะคะ หากมีลูกค้ามาซื้อหน้าร้านเราก็อาจจะขายนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน วันนี้เราก็มีสินค้างามๆมาแบ่งปันท่านนะคะ ท่านใดสนใจอยากได้ก็เชิญได้นะคะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตานะคะ โชคดีทุกท่านค่ะ